จ่ายค่าอบรมโปรแกรมบัญชีวันที่ สิบสาม มกราคม เข้าไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า จากนั้นนะคะกดไปที่ Workflow กดไปที่ Invoice บริการ กดซื้อสดค่ะ กดโอเค จากนั้นนะคะกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ สามพัน ค่ะ วันที่นะคะเราจะเปลี่ยนเป็น สิบสาม ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ ผู้ขายนะ กดโอเคค่ะ ผู้ขายนะคะ ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลือกไปที่บริษัทลีจำกัด จากนั้นกดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ T นะคะ เราจะใส่เป็นหนึ่งค่ะ รหัสนะคะ ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลือกไปที่ เลือกไปที่ค่าอบรมโปรแกรมบัญชีค่ะ จำนวนนะคะจะใส่เป็นหนึ่งค่ะ กดโอเคค่ะ N นะคะ จากนั้นนะคะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ